ฟันจริงฟินจัดนะครับ X เจมีไนน์ โฟร์ท ยังไงครับดันไปเรื่อยๆนะเก็บ moment ไหนได้นะครับประทับใจ moment ไหนช่วยกันแชร์ด้วยกันนะครับมาถึงเกมต่อไปที่มา
ครับผม เกมต่อไปสุ่มผู้โชคดีอีกแล้วสิบครั้ง
สิบคนแต่รอบนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองทีม
รอบนะครับ
จะมาอยู่ทีมเจมีไนน์ห้าคนและอยู่ทีมโฟร์ทห้าคนครับอ่ะจับรายชื่อกันเลยดีกว่า
ครับ ครับผมจะบอกว่าเกมนี้สนุกมากนะ
อ่า
จริงเหรอคือเกมนี้น่าเล่นมาก
เกมอะไร
มันเป็นเกมแบบเดี๋ยวว่าอธิบายเกมเดี๋ยวเราจะสุ่ม
โอเค
นะฮะ ชื่อเกมไม่น่าเล่นนะชื่อเกมว่ากล่องฟันใจฟิน
อ่า
อ่ะ กล่องฟันใจฟินนะครับ
เดี๋ยวพูด
นะโอ้อันนี้เลขหนึ่งร้อย
ร้อย
หนึ่งร้อยก็อยู่ที่โค้ชโค้ชครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดครับเก้าสิบแปด อ่าและสิบเก้า เก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดสิบเก้าหนึ่งร้อยสิบสองครับ และคนสุดท้ายหนึ่งร้อยสิบเจ็ดครับ
ครับ
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย
จบแล้วได้ไหม
นะครับ
เก้าสิบแปดนะครับ เจ็ดสิบแปด หกสิบหก สามสิบเอ็ดและ สี่สิบครับ
โอเคอันนี้อยู่ทีมพี่เจมส์นะ จะแบ่งออกเป็นสองทีมครับ เราจะต้องเล่นแข่งกัน นะครับ โอเคเดี๋ยวรอให้ผู้โชคดีนะครับมาอยู่กันครบเราจะได้อธิบายกติกาทีเดียวนะครับ
ครับผมทั้งหมดสิบห้าจะแบ่งเป็นสองทีมเลย
เออนะฮะ
ก็คือทีมทีมเจมีไนน์และโฟร์ทต้องแข่งกันนี้
ต้องแข่งกัน
ครับผม
เกมนี้นะฮะคือง่ายๆครับมันคือเกมการต่อลูกเต๋านั่นแหละ นะครับเราจะมีลูกเต๋าอยู่ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะแต่ละทีมจะส่งตัวแทนมารอบละหนึ่งคน
คือแข่งหนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งครับโดยจะมีผู้ช่วยนะครับเป็นเจมีไนน์และโฟร์ทในแต่ละทีม
ถูกต้องครับ
มีผู้ช่วยทุกรอบนะครับแต่คุณเลือกมา รอบละหนึ่งคนเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับพิธีกรนะครับจะจับผู้ที่คุณเนี่ยนะต้องต่อให้ถูกต้องออกมา ใครต่อได้ถูกต้องตามลูกเร็วกว่าคนนั้นชนะไป
ถูกต้อง
เท่านี้เอง
ซึ่งกติกาเข้าใจง่ายมากๆก็คือเนี่ยมันจะมีเขาเรียกลูกเต๋าทั้งหมดสี่ลูก
อ่า
แล้วก็จะมีแผ่นป้ายมาเดี๋ยวเราจะเป็นคนจับแผ่นป้ายมาให้ดูอ่าเดี๋ยวลองให้เขาดู
นี่ อย่างเช่นสมมติว่าจะต้องต่อลูกนี้
ปึ๊บ
นี่ลูกนี้คุณก็ต้องรีบหมุน
หมุนหมุนมันจะมีทั้งหมดสี่กี่ด้าน
กี่ด้าน
เยอะกว่าสี่กิโลหนึ่งสองสาม ห้าหกด้าน
หก เออหกได้ลูกสาวหกได้ต่อให้ลูกนี้นะให้เร็วที่สุดนั่นเองอ่ะโอเคแค่นั้นนะครับคนแรกครับแต่ละทีมนะฮะส่งไปมาได้เล่นทุกคนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงขึ้นมาเลยครับ
เอาทีมของใครก่อน
เล่นพร้อมกัน
ไม่ถือว่าให้ใครขึ้นมาก่อนที่ผมโค้ชขึ้นมาก่อนเลยนะ
ได้ได้เลือกมาเลยครับจริงๆได้ทั้งสองทีมเลยนะทีมจะมีนายหนึ่งคนนะทีมโค้ชหนึ่งคนนะ
ครับ โอเค อ่าเราจะแยกฝั่งเลยจะได้ไม่มีจังหวะ
แยกฝั่งไปเลยนะโอเค โอเคนะครับ ใครก็ได้ครับยังไงได้เล่นได้เล่นทุกคนอยู่แล้วได้เล่นทุกคนอยู่แล้วแล้วก็มีพี่เจมส์ช่วยทุกรอบอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับอ่ะ โอเคอันนี้นี่โพสต์ทำอะไรต่อไว้ก่อนเลยเหรอ
ต่อตัวเอง แต่ว่าหน้าไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่
ทำไมอ่ะอันนี้มันมา
ไอ้ผมยาว
อ๋อ
เออ
สั้น
ผมผมสั้น
คิ้วคุณเข้ม
นี่ อะไรนะฮะ
คิ้ว
คิ้วโพสเข้มเหรอ เพราะอะไรเพราะรู้ไหมทำไมเขาคิ้วเข้ม
ทำไมอย่าบอกนะใครเป็นผู้ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่รู้ผมรู้ว่าทำไม ผมรู้ว่าทำไม
ทำไม
ผมคือคิ้วเข้มแต่เนี่ยคิ้วมาก
รู้ นี่คุณสุดยอด เดี๋ยวนี้ผมนี่ผมวันนี้อัปเกรด
โอ้ไม่ต้องแบบไม่ต้องช่วยเลยนะโอ้โหมาเลยครับคนแรกของเราที่มาแล้วนะครับ